สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ ราตรีมาดามลาดพร้าวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเลาะ อิหยังเพิ่นเอิ้น ผักริมรั้ว ผักสวนครัว รั้วกินได้เนาะค่ะเนาะ เราจะพูดไทยดีกว่าเนาะ นี่ก็กำลังจะออกลูกค่ะ อยู่ในในลึกๆพุ่นพุ่นนะ นะคะ สอง สามลูกเนาะ เดี๋ยวพอเห็นมันแดด แดดสะท้อนนะคะ เดี๋ยวพี่ราตรีก็จะพามามุมนี้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ นั่นค่ะ เป็นลูกแล้วนะคะ กำลังกรอบกรอบอ่อน มีผู้ช่วย ค่ะ ก็อีกลูกหนึ่ง กำลังกรอบกรอบ พอดีกินกับป่นเนาะ นี่ก็ ฟักทอง ไม่เคยได้กินลูกหรอกค่ะ ฟักทอง ได้กินแต่ยอด <laughs> นะคะ บ้านพี่ราตรีก็จะ ปลูกออกซิเจนกินได้นะคะ นะคะ วันนี้ ก็จะมาทำคลิป ต้มปลาค่อใหญ่นะคะ เมียฝรั่งดูด ดูดปลาค่อใหญ่ไม่รู้จะดูดได้หรือเปล่านะคะ มันอาจจะเต็มปาก ไปค่ะ เราไปต้มปลากันนะคะ เพื่อนๆ ตามมาค่ะ เป็นปลาประมาณเจ็ด เกือบกิโลนะคะ เจ็ดขีดแปดขีด ราตรีก็จะมา ล้าง นะคะ เราต้องล้างด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ถู ถูที่มันเป็นเลือดอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมา วิธีนะคะ ล้างเมือกมันออกให้หมดเลยค่ะ ที่เป็นแดงๆนะ นะคะเนี่ย จะได้ไม่คาวค่ะ เราล้างออกยิ่งสะอาดก็ยิ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองล้าง ล้างออกให้หมดเลยค่ะ นี่เป็นเกลือนะ ที่เราจีซ้ายเกลือ ไปสองกรัม อันนี้เป็นน้ำที่สามแล้วนะคะ ต้องล้างแบบขัดๆตรงนี้ให้มันขาวจั๊วะเลยนะ เนี่ยล้างล้างล้างมันจะได้ไม่คาวนะคะ เป็นปลาที่พี่ราตรีล้าง น้ำเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูสะอาดแล้วนะคะ จะเป็นน้ำมะขาม น้ำ นะคะโอ้ยเสียงดังนะ นี่จะเป็นน้ำมะขาม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราเดือดเต็มที่แล้วนะ โอเค ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราเดือดเต็มที่แล้วเนาะ เป็นเครื่องทุกอย่างเดือดได้เต็มที่ เราก็จะเอาปลาลงนะคะ ปลาลงแล้ว รอเดือดสักครู่นะครับ ต้มเสร็จแล้วจะมาซด ซดฮ้อนๆ โอ้ยลวกปากแซ่บแซ่บเปรี้ยวๆเลี้ยวเปรี้ยวแล้ว อันนี้จะตอนใหญ่ อันนี้จะเป็นหัวมันอ่ะดูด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 นะคะ อืม อร่อยมากเลย
Thank you for watching my video.